เฮ้ย โอ้โห ลงไปในบัวนะฮะ ตึงๆ เต็มคำทุกตัว
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
กราบสวัสดีครับผม โอ้โห มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ อันเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มากับเจ้าเรือคายักนะฮะ มาหาตีปลาช่อนนะฮะ นี่ ลงมาจากข้างบนนู้น โอ้โห แบกเรือลงมานะฮะ แทบแย่ ยังไม่ทันจะได้ตีปลาเลยนะ เหนื่อยแล้ว ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะฮะ วันนี้มีน้องบอกหมายมานะครับผม แต่ก็เช้านี้นะ ลมเอาเรื่อง เป็นทะเลเลยอะ แต่ก็ลุ้นดูนะฮะ มาแล้ว จะกลับก็ คือต้องกลับบ้านเลยอะ <laughs> มาไกลด้วยนะครับผม ไป เดี๋ยวไปตามดูนะฮะ ว่าผมจะได้ปลาช่อนสักกี่ตัวนะฮะวันนี้ อย่างน้อยนะ สักสองสามตัว <laughs> ก็ยังดี ไป ตามดูครับผม มานะฮะ ลงประจำการ เดี๋ยวลองเซิร์งกันเลย น้ำเหนิมไม่ได้ซื้อมาเลยนะฮะ ไม่ได้เตรียมกันเลย ไป กบยางนิวตรอนก่อนเลย พวกบอกหมายมานะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรกันเลย มีบัวเยอะนะฮะ มาลองดูกันนะครับผม มีตัวมางับบาบแล้วมั้งแหละ สวยขนาดนี้ โอ้โห สาหร่ายล้วนๆเลย อุ้ย มีตัวไหมตัวเล็กนิดเดียวเอง มีตัวเล็กต้องมีตัวใหญ่แหละ มีลูกต้องมีแม่ อืม ตรงนี้สวยนะฮะ แต่ไม่รู้จะเป็นยังไง <laughs> ตีมาหลายหม่องแล้วนะ เงียบ เงียบมาหลายหม่องแล้ว ตรงนี้แหละ มา แม่ ขึ้นยอดกันเลย <coughs> โอ้แต่โคตรน่ามีตัวกัดจัด โอ้โห เจอแล้วนะฮะ เจอแล้ว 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 มัง ลงมามังเลย อื้อ อยู่ อยู่ มา อุ้ย อยู่ อยู่ เฮ้ย โอ้โห ลงไปในบัวนะ เนี่ย ถ้าขึ้นกัดให้เห็นอย่างเงี้ย ขึ้นกัดให้เห็นอย่างเงี้ยได้มั่ง อู้ ใสดี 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 มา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  เต็มกราฟ โอ้โห โอ้โห ใสดีเลยนะผม นี่ มาแล้วครับผม ตัวแรก เฮ้ย แม่ ชื่นใจแต่เช้าเลยนะฮะอย่างนี้ มีกำลังใจเลย พายได้อีกรอบหนึ่ง <laughs> นี่เลยครับผม โอ้โห กัดกบยางนิวตันนะฮะ นี่ มิสคออย่างนี้เลย ตื่นเต้นแต่เช้านะฮะ อากาศกำลังเย็นๆด้วย ทีนี้ละแหม อบอุ่นร่างกายกันเลย ไป เดี๋ยวหาตัวต่อไปนะ มันต้องมีอีก ใส่โบโบแบบนี้ ไอ้เดี๋ยวเก็บใส่สวก อืมชายชายนี่น่ามีตัวมากฮะ น่ามีตัวโบ๊ะบ๊ะจัดอะ ข้างในหุบน้องสวยนะฮะ เราะไปเรื่อยๆ อืมโอ้โหลงโอ้โหลงไปดูดเลย ไอ้บ้า โอ้โหดูดไม่ตั้งตัวเลยนะฮะ มันปลายคันมันดึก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  โอ้โห อืม น่าเสียดายนะฮะ ลงไปดูดมั่งเลยอะ เอาอีกไหม เฮ้ย แม่ แม่ปลายคันงึกงึกงึกเลย มุมไหนนี่น่าลุ้นนะฮะ น่าลุ้นอีกแล้ว โอ้โหทรงนี้นี่ถ้าผ่านหน้านี่บับอะ แต่ไม่มีเลยนะ คือแบบ ทรงหมายทรงสถานที่นี่คือแบบ ถ้านอนอยู่นี่ บับอะ โอ้โหนะ อืม อืมอยู่ อืม อืม บัวบัว บัว โอ้ย ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาลูก อืมบอกแล้วอย่ามาล้อเล่นกับระบบนี่โอ้โหใส ตึงๆเต็มคำทุกตัว อย่ามาล้อเล่นกับระบบไอ้หนู อ่า นี่ มาล้อเล่นกับระบบไม่ได้นะโบ๊ะบับกรุบกับกวบเลยนะ โอ้โหนิวตรอนกินท่าเดียวกันเลยเว้ย บับบับอะ <laughs> แน่นอนจริงนะฮะ เฮ้ย มันก็ตามหายากนิดนึงนะแต่ว่าพอตามหาได้ <laughs> คือสุ่มไปเรื่อยๆอะที่มัน ที่มันสวยไปหมดอะแล้วแต่ว่าปลามันห่างนะแต่ไซส์ที่ได้ก็แบบ ครึ่งโลเกือบโลอย่างนี้เลยอะ แหม กำลังใจมาอีกแล้วเมื่อกี้ทำท่าอื่นๆหน่อยนี่กำลังใจมาอีกแล้วเดี๋ยวพายได้อีก <laughs> มันล้อเล่นกับระบบไม่ได้นะฮะท้าทายอำนาจมืดนะมันต้องโดนอย่างนี้มาเดี๋ยวใส่สวกตีต่อนี่มันมีพวกมาแล้วไอ้ตัวใหญ่ทีแรก แหม แดดนี่สุดๆเลยนะฮะ ไม่รู้ว่า พระอาทิตย์ไปโกรธใครมานะฮะ เจอจรัสเหลือเกิน <coughs> วันนี้ก็พอแค่นี้นะฮะ กับ ช่อนไซโบโบนะฮะสองแต้ม มันห่างตัวนะฮะมัน ตัวมัน ไม่ถี่อ่ะแต่หมายมันก็สวยอยู่อ่ะ ก็ พอแค่นี้ดีกว่านะฮะอย่าไปฝืน <laughs> พายไปก็ พายไปเหมือนไร้วี่แววนะฮะ เราก็ ต้องเลิกลานะฮะ อย่าไปตื้อนาน โอเคครับผมวันนี้สองแต้มนะฮะกับการพายเรือคายักนะฮะมาเช็คหมายด้วยนะฮะ <coughs> เฮ้ย เหนื่อยเลย ไว้พบกันใหม่ทริปหน้านะครับผม ผมจะไปตีปลาอะไรก็ ติดตามรับชมกันนะฮะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะแบกเรือขึ้นมาจากข้างล่างยังเหนื่อยอะ โอเคครับผมบ๊ายบายครับ